โอเคครับ ก็มาตามอีกสวนหนึ่ง
ค่ะ
ไหน ๆ ก็มา
มา
<laughs> มาที่เดียววังล่างนะครับ
มาแล้วค่ะ
นี่ก็วังล่าง
ค่ะ
มาที่เดียวนะครับ
ค่ะ
ก็มาตามผลงานของพระอาจารย์
สมยศครับ
สมยศนะครับ
อาจารย์สมยศอืม
ท่านอยู่วัดเขาหินแท่น
เขาแทนครับ
จังหวัดระยองนี่เองเนาะอำเภอแกลงเนาะ
ปลูกอะไรอยู่หรือคนงาม
ครับ
Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุดละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี
ก็ท่านก็มีตรงนี้ที่บ้านท่านเนาะเนาะแต่ว่าท่าน
สามไร่
กี่ กี่กี่
ท่านท่านบวชเป็นพระ
คุณค่าก็
ครับครับ
อันนี้เป็นคนดูแลของพระอาจารย์
ของวัด
ครับครับ
นะครับ ก็ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องรากโคนเน่านะครับ
ครับ
เมื่อก่อนทาอะไรแดงๆไว้เปล่า
ทาไอ้
ไอ้
ยาทาระยางกัน
ถ้า
ยาทาหน้ายางเลยครับ
อืมเขาจะเอาที่ก็
ตอนนี้มันแห้งหมดแล้วครับเนี่ย
ก็เอาเอาเอา
แดง
ก็โดนอาดีครับ ได้อาดีครับ
อ่า
เอาดอาดีมาฉีดเดี๋ยวถึงมันแห้งครับเนี่ย
อืม
มันจะตายมันไม่ตายแลหรืออะไรตัวเนี้ย
และไม่ต้อง เนี่ย
อ๋อ
เซลล์มันขึ้นมาเนี่ย เข้าใจไหม
เดี๋ยวก็รัดเต็มนะครับนะ
รัดมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
รัดรัดรัด
เอ้ท่านก็ใช้มานานแล้วนะ ใช้มาประมาณสองปีถึงหนึ่งปีอะ
สองปีห้า
สองปีเนาะ
อ่าไอ้ต้นนั้นน่ะมันมันมันเหลืองมันใบมันร่วงแล้วครับ
โอ้ยมันจะตายแล้วครับ
นี่จะตายแล้วเหรอ
อ่ามันฟื้นขึ้นมา
ครับ
ต้นนี้ที่
ครับ
ต้นเดียวเหรอคะที่จะตายแล้ว
ครับครับเดี๋ยวแล้วครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าโดน
โดนอาดี
เดี๋ยว ครับครับ เดี๋ยว
ตอนแรกไม่ได้ทาหรือพ่นอย่างเดียวพ่นเฉพาะลำต้นอย่างเดียว
โค่นครับโค่น
อันนี้ผผลอย่างเดียวครับเอามาผลนะ
ใส่ ใส่ห้าซีซีหรือสี่ซีซีพ่นทั้งลำต้น
สิบครับ
ใส่สิบ
มากหน่อยครับ เพราะมันทุเรียนมันอายุอืม
เพราะมันจะตายไง
มันจะตาย
ครับ
แล้วพ่นลงดินด้วย
โค่น
หลอบเลยครับ
รอบลงดินแล้วก็พ่นที่ลำต้น
ครับ
ใช้เวลาเวลาเป็นปีก็ได้มาแค่นี้เซลล์ที่สร้างมาแค่นี้เอง แต่มันก็แห้งเดี๋ยวมันก็ค่อยปิดมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ แห้งครับ ถือว่ามันรัดขึ้นมาแล้วนะนะ
อืม ถือว่าแห้งปกติ
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วพระอาจารย์เขาดูคลิปตลอด
ดูครับ
ครับก็ดูตลอดครับ
เดี๋ยว ไม่ทำให้ท่านเดี๋ยว
มันไม่ไม่ทำอะไรครับ
ชอบนะท่าน
พออาจารย์ส่งคลิปให้ผมดูตะพานอ่ะ
ชอบเยอะ
ส่งทุกทุกวันเลยนะ
เหรอ เหรอ
ส่งคลิปอาจารย์ผมบอกว่าต้อง
ท่านท่านติดตาม
บอกอาจารย์มาส่งช่วยผมอยู่ที่ผมหาเอง
อ๋อ
แล้ววันนี้
ใบ
ครับ
ไม่วาง
ใบเป็นไงบ้างครับ ตอนที่เป็นโรคอยู่
ใบเหลืองครับ
เหลือง
ใบเหลืองนะ
เหลือง
ครับ
ตอนนี้เขียวแล้วนะ
งามแล้วครับ เดี๋ยวตอนเนี้ย
งามปกติเลยเขียว
ครับ
เออ
เพราะว่ามัน
ไม่มีเหลืองเลยเนาะ
ครับไอ้ฟังเนี่ยเหลืองเกลียง
แล้วแตกยอดอย่างต่อเนื่องด้วย
ครับ
เห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย
ต้นนี้เคยออกลูกหรือยังคะกี่ปีแล้วเนี่ย
ข้าง
ยังครับ
นี่มัน
อันนี้มัน
หลักสี่ครับ แต่ว่า
สี่ปี
ที่ปือขึ้น
แต่ต้นมันอยู่ข้างบ้านดินมันจะแข็งจะกลับดินนี่จะสมบูรณ์
อีต้นนู่นน่ะออก ออกลูก ออกต้นเดียว
ปีนี้ก็เดี๋ยวก็มีเพราะว่าเขาป่วยมานาน
ใช่
ครับ
ก็เขาจะฟื้นตัวได้อะเนาะ
เพราะไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์อ่ะนะ
แต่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 นู้นก็มีนะแต่นู้นก็มีปีเดียวก็สูงสูงนะสูงก็มีแล้ว
อันนี้ตะบิงเกอร์ทำโคนให้สะอาดหน่อยครับนะครับ เดี๋ยวทำโอนให้สะอาด จะได้รู้ว่าแมลงมันไม่ได้ไม่ไม่อาศัยอะครับ ครับ เนี่ยแมลงเพียบ
มันกำลังฟักตัวอยู่
อืม มันก็ฟักตัวของมันอยู่เนี่ยครับ
ต้องขลาดออกครับ
นะ
ต้องขลาดออก
กวาดค่ะกวาดเขี่ย
นี่พ่นให้พระอาจารย์ทุก
ฟาดออก ครับ
เจ็ดวัน
ครับสิบ
เจ็ด
ดูแลคน
วัน
วันก็เจ็ดวันมาที่อ่านเจ็ดมั่งสิบมั่ง
ดูแลคนเดียวเหรอคะ
ครับ
บางทีครับ
ไม่เกินสิบวันแล้วครับ
อ๋อ
ไม่เกินสิบวัน
นี่คนดูแลอ่า
อืม
พระอาจารย์สมยศอยู่เขาหินแท่นเนาะ
พอเป็นเจ้าว่าก็คือจะดูแลทั้งนี้
อืม
อ๋อท่านท่านเป็นเจ้าวาดด้วย
ครับก็นี่ไอ้เรื่องเงินทองมันก็เอาเป็นถ้าจะเหมือนเอาจะน้อยหน่อยก็เลยก็เลยก็จะดูแลไม่เหมือนอย่างที่ประชาเอ่อคารวะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ก็ให้คนดูแล
ก็ก็
ดูแล
ก็
อ่า
ช่วยๆกันไปแล้วครับ
ก็ยังดีท่านอยากมาแต่ท่านกิจนิมนต์นะครับ
ครับเนี่ยครับ
แต่ท่านก็
ติดกิจครับวันนี้
อ่า ก็ยังดีก็มันพ่นนั้นแล้วมันแตกยอดต่อ
อืม
ครับ
เนื่อง แล้วมันโตต่อเนื่อง
สวยสวยครับ เนี่ยโดนตัวเนี้ยอยู่เลยครับเนี่ย
แล้ว
อืม
เดี๋ยวชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ยังไม่รู้ชื่อเลยมาสุ่มๆมาในผมเนี่ย ชื่ออะไร
สอวังเตยครับ
อะไรนะ
สอวังเตย
สอวังเตยด้วยนะ
เอาจะจะเอา
เออ
เห็นเห็นเห็น
จริงๆมีมามั้ง
เอ๊ะ ก็รู้จัก
เห็นอยู่ครับเราเห็น
อ๋อเรื่องเฟซเรื่องเฟซ
เห็นอยู่
อ๋อ ในเฟซมีเฟซ
เออ
ครับครับ
ด้วย
ครับ
อืม
อืมเก่งนะเนี่ย
ฮะ
เล่นเฟซด้วยนะผมยังเฟซไม่เก่งเลย
ไม่ ผมไม่เคยได้เล่นครับ
อ๋อ
แต่พอได้
อืม
นิด
ก็มาตามผลงานนะครับไอในตัวของไอตัวอาดีเนี่ย
ๆ ค่ะ
รู้สึกว่าพระอาจารย์เขาติดใจนะครับ ใช้มากันมาตลอดระยะเป็นปีเนาะ
ค่ะ
ก็เราก็อยากให้ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย ใช้แล้วก็ปลอดภัยต่ออ่าสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็ทุเรียนก็โตต่อเนื่องนะครับ
แต่อันนั้นไม่ได้ยกโคกนะคะน่ะอืม
ยกครับ
อืม
ยกแต่มือยุบอะครับ
แต่มันแคบ
มันน้อยมันน้อยน้อย
เรา
เออ
ยกด้อยไปหน่อย
ยกน้อย
ครับครับ
อืม
แต่จริงๆเราก็เอาดินเสริมเข้าไปนะ
คือไม่ได้ดูแล
มันแค่เที่ยวเดียวแค่หกล้อเที่ยวเดียว
อ๋อ
คือไม่ได้ดูแลเต็มที่เนาะ
มันน้อยไป ใหม่ใหม่ๆก็
เออ
ดูแลอยู่แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นแต่
ค่ะ
ไอ้ตอนนั้นจะตายไม่ตายเล่แล้วเนี่ย
เนี่ยชุดนั้นน่ะคือหมดเลยนะ
เออ
ผมมาบูมกันทีหลัง
มันไม่
ถ้าไม่ตายก็ไม่ตายเลยเออก็มาบูมกันที่หลัง
เนี่ย ครับ
เออ
เออ
แต่แต่แต่ข้างหลังสวยนะก็สวยนะ
ถ้า เพราะเออทำสวนเราก็จะทำให้ให้มันสะอาดอ่ะ
ค่ะ
มันจะลดโรคแมลง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่เรามีเวลาก็ทำให้ท่านหน่อย
อืม
นะครับ ก็ก็ช่วยช่วยๆกัน
ก็
ก็ช่วยๆกันแหละ
ไปเนาะ
มันก็ทำมันจะแล้วแต่อาจารย์สร้างครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อแล้วแต่อาจารย์
อืม
แล้วแต่แล้วแต่
สั่ง ก็ช่วยแกเนาะ
แต่ว่ายาตัวนี้เขาส่งไปเพชรบูรณ์เยอะครับ
ครับ
วัดเอ่อวัดหกปาชาครับอำเภอนางัว
เออ
อ๋อ
อันเนี้ยถึง
วัดโคกป่าช้าอำเภอนาง่ว
ปาชาอำเภอเพชรบูรณ์ครับไอ้เพชรบูรณ์ครับเอ่ออำเภออำเภอเมืองครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ถึงแล้ว
อำเภอ
อ่าอ่าที่ไปวัดแล้วที่ไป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 ถอปลา
อ๋อ
ไอ้วัดอาจารย์ยอดเนี่ยเอ้ย
ปาชา อ่าจะจะมีอำเภอนางัววัดหนึ่ง
อืมอืมอืม
เพชรบูรณ์อ่ะ
เออเออ
อ๋อเขาปลูกทุเรียน
ปลูกเรียนกันเยอะครับก็
ก็
เขาปลูกทุเรียนให้ญาติโยมดู
อาจารย์ยศเนี่ยครับคนเอาไปปลูก
เอาไอ้พวกเอาพันธุ์นั้นเนี่ยไปปลูกที่นู่นแล้วก็ส่งยา
ครับ
เออ
ตัวนี้ไปให้ทุกทุกเดือนครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
อืม
ผล?
ทางนู้น
เขาก็ส่งคลิปกลับมาดีแตกดีครับหาแตกดีครับ
อ๋อค่ะ
อ๋
ค่ะ
เขาก็ส่งคลิปมาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ถึงมาตลอดครับคือ
อ
อืม
ยาตัวนี้ไปให้ก็ใช่ไง
อืม
เออเขาก็ส่งไปเรื่อย
ก็คือผลงาน
คือส่งไปทางไปให้ก็เรื่อยอย่างทีละขวดสอง
นะ
อาค่ะ
ขวด
อำเภอนางโงดวัดอะไร วัดโคกอะไรนะวัด
อ๋อ
หมดโคกปลาชา
เออนะ
นั่นแหละ
เออ
โคกป่าช้า
ผมเคยไป
อืม
ที่มียาเยอะๆไอ้ที่ก็ปลูกยาเยอะ
สงสัยจะไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ยาสูบใช่ไหมครับ
ยาสูบยาสูบครับ
อ๋อ ยาสูบ
แถวแถวนู้นเขาจะปลูกยาสูบเยอะครับ
ใช้กับยาสูบ
ตัวนี้ก็ใช้ยาสูบได้
ใบอย่างงี้เลยนะคะ ใบใหญ่มาก
ยาสูบ
อันเนี้ยได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง ใช่
พืชพวกพริกมะเขือกล้วยไม้ดอกไม้นะครับดอกกุหลาบฮะ
ครับเนี่ยถ้าอาจารย์มีอ่าอาจารย์มีคลิป
นะ
ของอ่าอายศนะไหนลองส่งให้ว่าอาจารย์อายศส่งคลิปเพชรบูรณ์มาให้ดูคลิกจะมาเลยครับไว
อ๋อ
ไม่
เขาจะเก็บเขาไว้
นั่นแน่
ต ตอนนี้ก็ยังไม่วาง
ลายเออเลย
เออ
อ่าเขาไวเขาไวเ
แหมพระอาจารย์เนี่ย
ถ้าเขาวาง
ขาเขาเขาติดตามอยู่กับผมนะ
ถ้าเขาวางปุ๊บก็ทันทีครับ
คือเขาติดตามอยู่กับผมก็เป็นพระเขาเวลาคืออยู่เป็นพระมันไม่ได้ทำงานอะไรมากมายนะ
โอ้
อ๋ออ๋อ
แต่ก็ชอบปลูกทุเรียนที่วัดเลยเขาฉันตรงนี้ปลูกเยอะนะก็ผมผู้ดูแลผมผู้ดูแลอยู่
เขาหินแท่นน่ะเหรอ
แต่แต่แต่อย่างนี้จะอย่างนี้จะมาบ่อยไม่ได้ไม่ใช่วัดคือเป็น
แต่แต่เขาเขา อืม เออ
อืม
พระแล้ว คนชาวบ้านจะว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไป
ปลูกให้ญาติโยมดู
ที่วัด
ปลูกปลูกให้ทั้งวัดไงทั้งวัดทั้งวัดก็ปลูกเยอะ
ในวัด เออ
อืม
นะ
ไม่ได้เป็นพาณิชย์แต่ก็ปลูกให้เขาดู
อ่าแล้วยาใช้ตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวสักเดือนสองเดือนก็อาจจะหาไปใช้ทำมั่งที่วัดเขาบอกไว้ผมนะก็
อืม
อ๋อเลย
อ่าก็บอกไว้
ใช่ใช่อยู่
เพราะยาตัวนี้ยังอยู่ที่วัดหลายขวดแล้วก็จะส่งต่อไปนู่นครับ
ดี ท่านใช้ตลอดอืมอืม
ก็จะ
อ๋อ
ใช่ตลอดครับ
ต่อไป
ได้
อ๋อ
ก็ท่านโทรมาปรึกษาผมเรื่อยนะครับก็เออโยมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็ให้คำปรึกษาเขา
แล้วคนก็
แล้วผมก็ยังไปไม่ยังไม่ถึง
อ๋อ
ตัวท่านเลยนะเนี่ย
อ้าว เหรอ?
ท่านคุยกับผมเรื่อยแต่ผมยังจะไปวันนั้นก็ท่าน
อ๋อ และ
แต่
ติดกิจนิมนต์
ครับพอดีคนเข้ามาแนะนำตรงนู้นตรงนี้นะอ่า
แล้วเคยเจอไหมครับนะ
ยังไม่เจอตัวยังไม่
อ๋อ
หลวงพ่อนี่จะไม่เชื่อฟังใคร
เจอตัวหลวงพ่อเลยครับ
ครับครับ
นะยาตัวนี้นะ
ค่ะ
อยู่หอดูมานี่มาคือเข้าไม่ว่าตัวอื่นแล้วแต่ใช้กันไปตามเขาก็ก็จะไม่ยอมเปลี่ยนเขาดื้อเหมือนว่าคนดื้ออะผมว่ามันไม่ดื้อชอบ
นี่
ชอบอาดีก็ชอบอาดีอ่ะ
นี่มีสวนเอง มีสวนเองแล้ว
ว่าอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ว่าก็ว่า
มาช่วยดูแลด้วย
แล้วก็ว่าเนี่ยผมชื่ออาดีมันต้องดี
ค่ะ
เออเออเออ
เอา
อาจารย์ก็ว่าอย่างนี้
เออ
โอ
ถ้าอาไม่ดีอะ
ก็ต้อ้งดี
เออ
อาดีใจปูดี
ถ้าอาไม่ดียุ่งเลยนะ
เออผมชื่ออาดีก็ต้องดีตามเออตามดีตามชื่อ
เออ
ดีตาม
เออ
แม่
ชื่อ
อ้าว
ด็อกเตอร์ยืนยิ้มอยู่เนี่ย
อ่า
เอ
ก็คุยดีนะดรอาจารย์องค์เนี่ยก็คือบวชยี่ยี่สิบสองพรรษาแล้วครับ
อ่ะ อ่ะ
อืม
ดีครับ คุยดี
คุยดีก็ก็สนใจเรื่องทุเรียนมากอืม
อ๋อ
ไปอยู่วัดไหนก็ต้องต้องเรียนที่นั่น
อืม
อ๋อเราไม่เคยมันยังไม่ได้เจอท่านนะครับเดี๋ยวมีโอกาสได้ได้ไปกราบท่านเนาะแล้วก็ไปที่วัด
ฮะ ครับ
อืมอืม
เออ
ครับ
ตอนนี้ก็มาที่สวนอ่าที่นี่ที่ที่เป็นสมบัติของท่านใช่ไหม
ครับอ่า ของ พระอาจารย์ยศครับ
พระ
อ๋อพระอาจารย์
ผม
อาจารย์
ยศ
บ้านข้าวบ้านเนี่ยคือให้ลูกหลานดู
วัดเขาอินแท่นท่านเป็น
คือเม็ดนะ
เจ้าวาดเหรอ เจ้าวาดเหรอครับ
เป็นรองครับ
รองเจ้าวาดอ๋อ
อืมอืม
แล้วคนดูแลนี่กี่วันฉีด
ก็ก็แล้วผมผม
ครั้งหนึ่ง
ผมถามว่าอ่าอ่าอาจารย์เอ่ออาจะจะฉีดยาวันไหน
ค่ะ
ก็
ก็แล้วแล้วแต่งบ
ก็ ก็ว่าก็ก็เรียกผมอ่านนะคืออย่าพี่น้องกันก็คือก็อ่านแล้วแต่อาจจะจะดูเอาเองดูเอา
อ๋อท่านเป็นคนที่นี่
อ่าคนที่นี่เพราะญาติที่นี่คืออย่าพี่น้องกันนะพี่น้องกันแต่ก็บวชไม่ใช่ก็
ก็ให้คนดูแลสองคนฝากไว้
อ่า
ครับ
ท่านี้เขาจะงบประมาณจะน้อยหน่อย
อืม ค่ะ
ก็ทำไปตามธรรมชาติ
เท่านั้นแหละ
อันนี้มันใช้งบน้อยอยู่แล้วครับ
ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ไงแบบก็จะฉีดวันไหนนะ
อ๋อ
คือตัวนี้คือมันประหยัดของเขานะประหยัดก็ว่ามันประหยัดดี
อัน อันเนี้ย
ก็มันดีด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
อันเนี้ยประหยัดเยอะ
ครับท่านคงจะท่านคงไม่
ประหยัดเยอะ
ครับครับ
นั่นหรอกครับ
และเห็นผล
อืมอืม
อืม
อ่าไม่หมน
อืม
เราก็มาตามคลิปเล็ก ๆ น้อยๆไหนๆเรามาแล้วให้พระอาจารย์ท่านดูหน่อยว่า
ครับ ครับครับ
เนี่ยแต่ธรรมชาติวันนี้ผม
เรามาถึง ฮะ
พูดว่าอะไรนั่นเนี่ย
ทำไม
ว่าไปตั้งแต่กี่บาทแล้วมันเข้าไม่เป็นไม่ไม่ไม่มองข่าวมองข่าวไม่ได้ครับ คืออาจารย์ก็สนใจอยู่กับผมนะอ่า
อ้าว
อ๋อ
วันวันก็จะดูตะคิดทุเรียนเนี่ย
ครับ
เอาเลย
อ่าดูถึงเนี่ยเราส่งมาให้ยึกกิ๊ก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 นะผมไม่ว่าอะไรหรอก
มีแต่ที่เรียน
เดี๋ยวบอกท่านด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ว่ามาแล้ว
ครับครับ
บอกพระอาจารย์ด้วยเดี๋ยวมีลูกผมก็ไปทานกับด็อกเตอร์นะ
มาถึงสวนท่านแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ที่วัดเขาหินแท่นนะ
อ่าครับครับ
อ่าเนี่ยผมมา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 
ไม่เดี๋ยว
วันนี้มาถึงสวนท่านแล้ว
ตุเเออ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเย็นนี้ก็ถึงพระอาจารย์แล้วครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
เออ
ก็
ก็นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออ
ทำไม
ผมจะทายว่าผมมาจริงๆเดี๋ยวกล่องผม
อืม
ไม่
อ้าว
เอาเอา หรือ
เอาเอา
ลืมโทรศัพท์เนี่ย
ให้เร็วให้เร็ว
เออไม่เป็นไร
อ่าเออ
ร้อน
ไม่เป็นไร
เอา
ตากล้องร้อน
ก็ช่วยแกดูแลนะ
จ้ะ
ครับครับ
ไม่มีอะไร อืม
ช่วยช่วยอาจารย์หน่อยเนาะ
ของอะไรก็ วันนี้ก็เรามาที่นี่ก็สองสามสวนแล้วเนี่ย
ครับ
มา
ถามนะครับ
อ่ะ
ธรรมดาจะไปนู่นนู่นนู่น
เอา เอา
ถ่ายจากนู่นก่อน
เอา ให้ด็อกเตอร์มาด้วยสิ
ตรงทาง
คนถ่าย คนถ่าย
อ่าถ่ายหมดเลยค่ะ
เอาคนถ่ายเอาไม่เป็นไรให้ด็อกเตอร์มาด้วย
เดี๋ยวผมจะทายทางนี้ให้ไว้ไปดูว่าไปรับครับว่าผมก็มาจริงๆอ่ะ
เอาเอา เอาเอาถ่ายถ่าย
จ้ะ
ถ่ายด็อกเตอร์ด้วย
ตานู่นก่อน
เออ
เออแหม่
แหม่เนี่ย
เออ
เออ ท่านท่านอยากให้ด็อกเตอร์กับผมมาดูสวนท่านว่า
ค่ะเป็นยังไง
ครับ
มีคำติเตียนอย่างไรบ้างเออ
แนะนำยังไง
ครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็มาก็ก็ดีก็ไม่ก็ไม่มีที่ติเตียนอะไรมากมายนะก็ก็ใช้อยู่ตลอดมัน
ค่ะ
เนี่ย
ก็
ครับ
ดีขึ้นเรื่อย
ค่ะ
เนี่ยก็อยู่ว่าสวนหน้าก็ไงก็ปรึกษากันใช่ก็ดีนะครับ
ๆครับครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
อย่างนั้นก็ ไม่มีอะไรมากอ่ะก็ไม่รู้ว่าของมันดีแล้วผมจะมาแนะนำไงก็
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาก็ปลูกทุเรียนกันก็เขาก็ทำสวนกันเก่งๆอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อาจารย์ก็คงมีภาคภูมิใจว่าเออผมมามาให้ท่านแล้ว ท่านก็อยากเจอตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากตัวผมกับด็อกเตอร์นะครับ
ครับครับ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ มามาเยี่ยมชมนะ
อันนี้มากันทั้งคณะเลย
เออ มาทั้งคณะเออ
มา
มามาช่วยเหลือมา
ค่ะมาเยี่ยมชม
มาดูครับ
แนะนำ
ชาวสวน
อ่า
ก็นัดแล้วว่าต้องมานะ
ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
อ่าพอผ่านมาได้ อันนี้เส้นเส้นนี้คือเส้นวังล่างเนาะ
วังลางวัดบุญนาคครับ
วัดบุญนาค
ครับครับ
อ่าเกจิพระอาจารย์ชื่อดังก็วัดชากโดนหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตแต่
หลวงพ่อโตวัดชากโดนครับ
ตรงนี้ก็หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตเนาะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะอ่า
อืม ครับ เอาอย่างนั้นก็
วันนี้ก็เนี่ย ค่ะ
เอาสั้นๆเนาะจุดสั้นๆเนาะก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีอะไรก็โทรหรือมาหา พี่เขาก็ได้พี่บำรุงแล้วไม่ก็นะนี้
สอบางเตยครับ
สอบางเตยโอ้โห
อ๋อสอพังเตยอ่า
ค่ะ
เอาแล้วพระอาจารย์เดี๋ยวก็เห็นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
ก็รู้ก็โทรมาหาผมก็ได้ครับ
ค่ะ
0 6 1 2 7 8 9 4 8 8 ก็ช่วยเหลือกันนะ
ค่ะ
ครับ
โทรมาปรึกษากัน
ก็
นะครับ
จะช่วยกันแล้วครับ
พี่แอดก็
ค่ะ
ฝากมามาด้วยก็บอกเบอร์โทรเขาหน่อยดิ
ศูนย์แปดหนึ่งสองห้าแปดเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะคะ
อ่า
คุณแอดค่ะ
สาว สาวเมลอนนะครับ
เอ่อสาวเมลอน
กรุงเทพ
ติดตามไปทั่ว
อ๋อ
อ่าเออ
อะไร สาวเมลอน
ครับ สาวเมลอน
อ่า
เอ้ยไม่คนระยองก็สาวเมลอน
สาวเมลอน
สาวเมลอน
อ่ะขอบคุณมาก เอาคลิปสั้นๆเนาะบอกพระอาจารย์ด้วยเนาะ
ค่ะ ก็
เนี่ยจะส่งไลน์ให้ดูที่ไทยเนี่ยเรา
ค่ะ
จะส่งไลน์ให้ดูที่ตรงนี้
อ่าครับครับ
ค่ะ ก็ก็ต้องขอขอบคุณคุณคุณสอ
เนาะ อ่าขอบคุณขอบคุณลุงครับ เดี๋ยวผมก็ไปต่อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับ
ไฟในใจไม่เคยหมดลง แต่ยังคงลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา